ค่ะเด็กๆกลับมาพบกับคุณครูยีนอีกครั้งหนึ่งนะคะ หลังจากที่เด็กๆได้ดูคลิปวิดีโอแรกรับประทับใจไปแล้ว คราวนี้เด็กๆก็จะมาทบทวนความรู้กับครูยีนนะคะ ในหน่วยแรกรับประทับใจ เรื่องโรงเรียนของฉัน เอาละค่ะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ มีคำถามแค่ 4 ข้อค่ะ ง่ายๆเองลองไปตอบดูนะคะ ไปกันเลย
ข้อ 1 ชื่อตนเองมีชื่อว่า ข้อ 2 โรงเรียนของเรามีชื่อว่า กอไก่โรงเรียนเทศบาลบ้านสองนางใหญ่ ขอไข่โรงเรียนเทศบาลบ้านแมด คอควายโรงเรียนเทศบาลบ้านหม้อ
เฉลย ขอไข่ค่ะ ใครตอบขอไข่ตบมือให้ตัวเองด้วยนะคะ ข้อ 3 คุณครูประจำชั้นชื่อว่า
กอไก่ นายชวลิตศรีแนน ขอไข่ นางสุภาพรตราชู คอควาย นางสาวสรุดาเหล่าพล
เฉลย คอควายค่ะ เก่งมากเลยค่ะ ไปต่อเลยนะคะ ข้อ 4 ผู้อำนวยการสถานศึกษาชื่อว่า
กอไก่ นายวีรศักดิ์ดอนละคร ขอไข่ นายชวลิตศรีแนน คอควาย นางสุภาพรตราชู
เฉลย ขอไข่ค่ะ เด็กๆคงทายกันถูกทุกข้อเลยนะคะสำหรับเด็กๆที่ทายถูกตั้งแต่ 3 ข้อขึ้นไป ถือว่าผ่านนะคะ เก่งมากเลยค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ แล้วอย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งให้คุณครูยีนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ